บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมได้แสดง เรื่องสัมมาทิฏฐิตามเถราธิบาย แห่งพระสารีบุตรเถระ มาโดยลำดับจนถึงท่านพระสารีบุตรได้กล่าวอธิบายจับชรามรณะว่ามีเพราะชาติ คือความเกิดชาติคือความเกิดมีเพราะภพและภิกษุทั้งหลายก็ได้ กราบเรียนถามท่านอีกว่าสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบจะมีอธิบายอย่างไรอีกท่านก็ตอบว่ามีและท่านก็จับอธิบายต่อไป ซึ่งมีความว่าความเห็นชอบคือสัมมาทิฏฐินั่นก็คือรู้จักความเกิดขึ้นแห่งภพว่ามีเพราะ ความเกิดขึ้นแห่งอุปาทานโดยที่ ท่านได้ให้คำอธิบาย เป็นหัวข้อไว้ก่อนว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบที่จะพึงอธิบายได้ต่อไปนั้นก็คือความรู้จักภพความรู้จักเหตุเกิดขึ้นแห่งภพรู้จักความดับภพรู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับภพเมื่อ มีความรู้จักดังนี้ก็ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิเห็นชอบอุชุกะทิฏฐิเห็นตรงทำให้ได้ความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระธรรมและนำมาสู่สัทธรรมคือพระธรรมวินัย ในศาสนานี้ ดังนี้และท่านก็ได้อธิบาย ขยายความในข้อแรกว่ารู้จักภพก็คือรู้จักว่าภพนั้นมีสามคือกามภพรูปภพ อรูปภพอันคำว่าภพนั้นมักจะพูดกันคู่กับชาติ ว่าภพชาติซึ่งดูเหมือนจะคล้ายๆกันหรือเป็นอันเดียวกันและก็ได้มีอธิบายภพทั้งสามนี้ไว้ด้วยว่าได้แก่โลกอันเป็นที่บังเกิดขึ้นของสัตว์ทั้งหลายและโลกที่บังเกิดขึ้นของผู้ที่ยังท่องเที่ยวไปในกามก็เรียกว่ากามภพส่วนโลกที่บังเกิดขึ้นของผู้ที่ท่องเที่ยวไปในรูป อันหมายถึง ได้รูปฌาน ได้รูปสมาบัติอันเป็น ชั้นพรหมคือชั้นรูปพรหมก็เรียกว่ารูปภพส่วนโลกอันเป็นที่บังเกิดขึ้น ของผู้ที่ท่องเที่ยวไปในอรูป คือได้อรูปฌาน อรูปสมาบัติคือเกิดเป็น อรูปพรหมก็เรียกว่าอรูปภพนี้เป็นอธิบายทั่วไปและก็อธิบายทั่วไปนี้เองที่ได้เป็นที่เข้าใจกันทั่วไปดังนี้และก็พูดควบคู่กันไปกับชาติว่าชาติภพ ดังกล่าวแต่ว่าในธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นเป็นลูกโซ่ โยงกันไปอันเรียกตามศัพท์ว่าปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นที่ท่านพระสารีบุตร มาจับอธิบายแสดงสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบก็ที่รู้จัก ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นอันโยงกันไปเป็นลูกโซ่นี้ท่านจับ แต่ชรามรณะว่ามีเพราะชาติคือความเกิดชาติคือความเกิดก็มีเพราะภพและใน ตอนนี้ท่านก็แสดงว่าภพ ก็มีเพราะอุปาทานแต่ในข้อแรกที่ท่านตั้งขึ้นเป็นหัวข้อท่านก็จับเอาภพขึ้นเป็นที่ตั้งว่าสัมมาทิฏฐินั่นคือความรู้จักภพ รู้จักภพว่าสมุทัยเหตุเกิดภพ รู้จักภพว่านิโรธรู้จักภพนิโรธ ความดับภพ รู้จัก ภพหรือภวะนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับภพ ดังที่กล่าวเมื่อเป็นดังนี้ภพกับชาติจึงต่างกันและชาติมีเพราะภพความเกิดขึ้นแห่งชาติ ก็มีเพราะความเกิดขึ้นแห่งภพเมื่อเป็นดังนี้คำว่าภพในที่นี้จึงมีอธิบายต่างออกไป จากที่กล่าวมาข้างต้น เป็น อธิบาย จำเพาะใน หมวดธรรมที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นโยงกันไปเหมือนดังลูกโซ่ ดังกล่าวนั้นและท่านก็ได้อธิบายไว้ว่าภพ หรือภวะในที่นี้มีสองคือกรรมภพภพคือกรรมอุปปัตติภพภพคืออุปบัติคือความเข้าถึงคำว่ากรรมนั้นก็ได้แก่การงานที่กระทำทำทางกายก็เรียกว่ากายกรรมทำทางวาจาก็เรียกว่าวจีกรรม กรรมทำทางใจก็เรียกว่ามโนกรรมหมายถึงการงานที่กระทำ ด้วยความจงใจอันเรียกว่าเจตนาเมื่อเจตนาคือจงใจทำการที่กระทำนั้นจึงเป็นกรรมให้บังเกิดผลกรรมดีก็ให้ผลดีกรรมชั่วก็ให้ผลชั่วนี้เป็นอธิบายกรรมทั่วไปดังได้มีพระพุทธภาษิตที่ตรัสเอาไว้แปลความว่าเราตถาคตกล่าวเจตนาคือความจงใจ ว่าเป็นกรรมเพราะบุคคลจงใจแล้วจึงทำ ทางกายบ้างทางวาจาบ้างทางใจบ้าง ดังนี้แต่แม้เช่นนั้นในการแสดงกรรม โดยพิสดาร ท่านก็ยังจัดกรรมที่ทำโดยไม่ได้มีเจตนา คือไม่จงใจไว้ว่าก็เรียกว่าเป็นกรรมประเภทหนึ่งเหมือนกันเรียกว่ากตัตตากรรมกรรมที่สักแต่ว่าทำพิจารณาดูแล้วก็จะเห็นได้ว่าการกระทำบางอย่างที่กระทำไปแม้ไม่ได้เจตนาแต่อาศัยความประมาทเลินเล่อเผลอเพลินพลาดพลั้งโทษได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านจึงจัดเอาไว้เมื่อเป็นกรรมประเภทหนึ่ง ด้วยก็มีเหตุผลอยู่แต่ว่ากล่าวโดยทั่วไปแล้วเมื่อมีเจตนาคือจงใจทำท่านจึงเรียกว่าเป็นกรรมอ้างพระพุทธภาษิตดังที่ได้ยกมาแปลไว้ข้างต้นนั้นเพราะฉะนั้นกรรมจึงเกิดจากใจใจที่จงใจอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นกรรมขึ้นมา ทางใจก่อน อันเรียกว่ามโนกรรมและเมื่อได้พูดออกไปด้วยใจที่ มีความจงใจนั้นก็เป็นวจีกรรม เมื่อทำทางกาย ออกไปก็เป็น กายกรรมเมื่อบังเกิดขึ้นอยู่ในใจ จงใจอยู่ในใจ อย่างใดอย่างหนึ่งด้วยคิดไปก็เป็นมโนกรรมเพราะฉะนั้นกรรมจึงเกิดจากใจและลำพังคิดไปในใจ ก็เป็นมโนกรรมได้ฉะนั้นการที่ท่านจัดว่ากรรมก็ชื่อว่าเป็นภพอย่างหนึ่งคือกรรมมาภพภพคือกรรมก็มีเหตุผลอยู่เพราะคำว่าภพนั้นมาจากคำว่าภวะที่แปลว่าเป็น หรือความเป็นความเป็นความมีมีอีกคำหนึ่งคือคำว่าภาวะก็แปลว่าความเป็นความมีเป็นคำเดียวกันกับคำว่าภวะหรือภพความเป็นความมีเพราะฉะนั้นที่ชื่อว่าภพก็คือความเป็นความมีที่เกิดตั้งขึ้นในจิตใจนี้ก่อนความเป็นความมีอะไรที่บังเกิดขึ้นตั้งขึ้น ในจิตใจนี้ก่อนก็คือความเป็นเรา ความมีเราอันเรียกชื่ออีกคำหนึ่งว่า อัสมิอัสมิมานะความสำคัญว่าเรามีเราเป็นเรามีเราเป็นฉะนั้นความมีเรา ความเป็นเราขึ้นอันเป็นตัวอัสมิคืออัสมิมานะนี้จึงบังเกิดขึ้นในจิตใจนี้มีอยู่เป็นไปอยู่และเมื่อมีเรา เป็นเราหรือเรามีขึ้นเราเป็นขึ้นจึงมีอย่างอื่นต่อต่อไปเช่นว่ามีของเราคือจะต้องมีเราขึ้นมาก่อนจึงจะมีของเราถ้าไม่มีเรา ของเราก็ไม่มีฉะนั้น ความมีเราเป็นเราขึ้นตั้งขึ้นในจิตใจนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นมโนกรรมอันละเอียดซึ่งมีอยู่ในบุคคลสามัญทุกๆคนตรงกับคำว่าภวาสวะอาสวะคือภพนอนจมดอง จิตสันดานของทุกๆคนอยู่ก็คือความที่ มีเราเป็นเราเป็นตัวภวาสวะอันนี้แหละกล่าวได้ว่าเป็นตัวมโนกรรมอันละเอียดที่ทุกๆคนมีอยู่ดังที่ได้กล่าวแล้วว่าจะต้องมีเรา เป็นเราขึ้นก่อนจึงจะมีของเราและไม่ใช่ว่าจะมีเพียงของเราเท่านั้นแต่ก็หมายความว่าย่อมมีสิ่งอื่นทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับตัวเรานี้และข้อที่เกี่ยวเนื่องเป็นประการแรกก็คือว่าชาติ ความเกิดต้องมีตัวเราและตัวเรานี้ เกิดถ้าหากว่าไม่มีตัวเรา ก็ไม่มีอะไรเกิดแต่เพราะมีตัวเราจึงมีชาติคือความเกิด คือตัวเราเกิดเช่นเดียวกับว่าของเราดังที่กล่าวแล้ว ต้องมีตัวเราจึงมีของเรา ถ้าไม่มีตัวเราของเราก็ไม่มี ฉันใดก็ดี เมื่อมีตัวเรา ตัวเรานี้เอง ที่มีอยู่ จึงเกิดเพราะฉะนั้นชาติคือความเกิด จึงมีเพราะภพ ก็คือความที่มีเราเป็นเราคือตัวเราและตัวเราที่มีที่เป็นอยู่อันเป็นมโนกรรมอย่างละเอียดนี้เองเกิดท่านจึงกล่าวว่าภพในที่นี้ หมายถึงอุปปัตติภพหมายถึงกรรมภพ ภพคือกรรมก็ดังที่ได้อธิบายแล้วว่าหมายถึง มโนกรรมอย่างละเอียดที่เรามีเราเป็น เป็นเรามีเราเป็นตัวเราขึ้นมานี่แหละคือตัวภพและ ตัวภพนี่เองก็เป็นตัวกรรมคือจิตใจนี่เอง ปรุงแต่งขึ้น ทำขึ้นมา สร้างตัวเราขึ้นมา ทำขึ้นมาเป็นมโนกรรม อย่างละเอียดและเมื่อสร้างตัวเราขึ้นมา ก็ตัวเรานี่เองจึงเกิดเพราะฉะนั้น เพราะมี กรรมภพดังนี้จึงมีชาติ คือความเกิดถ้าไม่มีกรรมภพดังนี้ ก็ไม่มีอะไรเกิดเพราะไม่มีตัวเรา เมื่อไม่มีตัวเราก็ไม่มีอะไรเกิด เมื่อมีตัวเราขึ้นจึงมีชาติคือความเกิดคือตัวเราเกิด แต่ตัวเรานี้เองก็คือตัวกรรมภพและอธิบาย ของภพประการที่สอง ว่าได้แก่อุปปัตติภพภพคือความเข้าถึงก็สืบเนื่องมาจากกรรมภพนั่นเองคือเมื่อเรามีเราเป็น มีเราเป็นเราตัวเรานี่เองจึงเข้าถึงชาติคือความเกิดคือตัวเรานี่เองมีอาการไปมีอาการมาและประการแรกก็คือไปสู่ชาติคือความเกิด เข้าถึงชาติคือความเกิดตัวเรานี่เองเข้าถึง ชาติคือความเกิดดังที่เรียกในที่อื่นว่าปฏิสนธิวิญญาณหรือปฏิสนธิจิตหรือปฏิสนธิและอันนี้เองที่เป็นอุปปัตติภพถ้าหากว่ามีตัวเราแต่ว่าถ้าตัวเราไม่มีอาการไปไม่มีอาการมาก็ไม่มีอาการเข้าถึงชาติคือความเกิดแต่ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เมื่อมีตัวเราตัวเราก็ต้องมี อาการไปอาการมาจึงต้องมีอาการเข้าถึงชาติคือความเกิดอาการ ของตัวเราที่เข้าถึงคือที่ไปที่มา นี่แหละเป็นอุปปัตติภพเพราะฉะนั้นท่านพระสารีบุตร ท่านจึงได้แสดงว่า สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบนั้นก็คือ รู้จักภพเมื่อภพคืออะไรเป็นประการแรกและเมื่อรู้จักภพว่าภพคือกรรมภพอุปติอุปปัตติภพอันได้แก่ภาวะที่เป็นเราที่มีเราเป็นตัวเราซึ่งมีอาการเคลื่อนไหวไปมาได้เข้าถึงโน่นเข้าถึงนี่ได้นี่แหละคือตัวภพซึ่ง เมื่อมีภพดังนี้ก็มีชาติคือความเกิดให้รู้จัก ภพดังนี้ก็ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ ความเห็นตรงและต่อไปท่านก็แสดงว่า รู้จักภวะสมุทัยหรือภพสมุทัยเหตุเกิดแห่งภพก็ได้แก่อุปาทานคือความยึดถือรู้จักภวะนิโรธ หรือภพนิโรธความดับภพก็คือดับอุปาทาน ความยึดถือรู้จักภวะนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงดามความดับภพก็คือดับอุปาทานเสียความ ที่รู้จักดังนี้เป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ เป็นความเห็นตรงเป็นไปเพื่อละราคานุสัย อนุสัยคือราคะ ความติดใจยินดีเทาปฏิฆานุสัย อนุสัยคือปฏิฆะความกระทบกระทั่งโกรธแค้นขัดเคืองเป็นไปเพื่อถอนอนุสัยคือทิฏฐิมานะว่าเรามีเราเป็นเป็นไปเพื่อละอวิชชา เพื่อทำวิชา คือความรู้แจ้งเห็นจริงให้บังเกิดขึ้นนำให้ได้ความเลื่อมใส ไม่หวั่นไหวในพระธรรม นำมาสู่ สัจธรรม คือพระธรรมวินัยในศาสนานี้ดังนี้เพราะฉะนั้นความที่มาพิจารณาให้รู้จัก ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น โยงกันไปเป็นลูกโซ่ตามพระเถราธิบาย นี่ จึงเป็นข้อที่ควรกระทำและเมื่อพิจารณาให้มีความเข้าใจแล้วก็จะได้รู้จัก สัจจะคือความจริงในพุทธศาสนาจนถึงขั้นที่เป็นอริยสัจและจะรู้จักอริยสัจทั้งสี่ ที่จำแนกออกไปได้อย่างกว้างขวางและครอบคลุมสัจจะคือความจริงทุกอย่างเพราะฉะนั้นจึงเป็นข้อที่ ควรตั้งใจฟัง ตั้งใจพิจารณา ให้มีความเข้าใจและเมื่อมีความเข้าใจ แล้วก็จะได้ประโยชน์ดังที่กล่าว ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป